การรถไฟสำรวจความเสียหายจากเหตุน้ำท่วมทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือและงดเดินขบวนรถรวม 8 ขบวนเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร นายนิรุฒ มณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากเหตุน้ำท่วมทางรถไฟในเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือสายหนองคายระหว่างสถานีบำเหน็จณรงค์จัตุรัสจังหวัดชัยภูมิจนทำให้ขบวนรถไม่สามารถเดินรถผ่านได้ล่าสุดการรถไฟได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายการช่างโยธาและฝ่ายการอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมลงพื้นที่สำรวจสภาพความเสียหายจากเหตุน้ำท่วมทางรถไฟระบบรางและระบบอาณัติสัญญาณและกำจัดสิ่งปฏิกูลที่มากับกระแสน้ำให้ออกจากเส้นทางรถไฟและบริเวณคอสะพาน ในการสำรวจเบื้องต้นพบว่าเส้นทางรถไฟบริเวณสถานีจัตุรัสระดับน้ำเริ่มลดลงต่ำกว่าระดับหินรองรางแต่ยังมีน้ำท่วมขังในบางช่วงรวมถึงพบคอสะพานชำรุดเสียหายระยะทาง 30 เมตรระหว่างสถานีบ้านเหลื่อมถึงหนองพลวงและเกิดน้ำเซาะคันดินสูญหายระยะทาง 700 เมตรระหว่างสถานีห้วยยายจิ๋วถึงบำเหน็จณรงค์ส่วนสถานีโนนสูงระดับน้ำท่วมสันรางและมีกระแสน้ำค่อนข้างแรงไหลผ่านเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีโนนสูงบ้านดงพลองจังหวัดนครราชสีมา การรถไฟจึงมีความจำเป็นต้องงดเดินขบวนรถ 8 ขบวนตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน 64 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารดังนี้ 1. ขบวนรถด่วนที่ 75/76 กรุงเทพหนองคายกรุงเทพ 2. ขบวนรถท้องถิ่นที่ 433/434 ชุมทางแก่งคอยชุมทางบัวใหญ่ชุมทางแก่งคอย 3. ขบวนรถท้องถิ่นที่ 415/418 นครราชสีมาหนองคายนครราชสีมา 4. ขบวนรถท้องถิ่นที่ 429/430 นครราชสีมาชุมทางบัวใหญ่นครราชสีมาทั้งนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่การรถไฟเฝ้าระวังสังเกตระดับน้ำตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมเร่งระดมเจ้าหน้าที่จัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ซ่อมบำรุงทางเพื่อเข้าพื้นที่ดำเนินการทันทีสอบถามเพิ่มเติมโทร 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง